สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆ เพื่อนๆทุกท่านนะที่ ชื่นชอบและศรัทธาในพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมวิทย์ระยองนะครับ ก็ถือโอกาส พา พี่ๆทุกท่านมา ทำความรู้จักศึกษานะครับ ดูจุดตำหนิ เหรียญ ยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งของ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ อ่ะ เหรียญนี้เป็นเหรียญเสมานะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับเนี่ยนะ เดี๋ยวผมจะพามาดูว่า แท้เหรียญแท้ดูตรงไหนนะครับเผื่อ พี่ๆเพื่อนๆไปเจอนะ อ่านะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ <coughs> อ่าราคาเช่าหา ถ้าสวยๆนะครับ ถ้าสวยๆนะ ก็ต้องมีแสนขึ้นนะครับ อ่าต้องมีแสนขึ้นนะครับ ถ้าแดงๆนะผิวไฟแดงๆนะครับ ต้องมีที่หลักแสนขึ้นนะครับแสนขึ้นนะ อ่าถ้าถ้าไม่สวยก็หลักหมื่นไปปลายนะครับ อ่าจะพามาชมนะว่า แท้เก๊ดูตรงไหนยังไงนะครับ อ่ามาลงกล้องให้ดูเลย นี่นะครับ
วันพฤหัส
เห็นชัดไหมพี่นะชัดไหมครับ
วันพุธเช้ามาเป็นวันพฤหัส
ผิวเขาด้านหลังเนี่ยนี่นี่เห็นไหมครับ เขาจะเป็นเป็นเหมือนมะละไหมเม็ดเม็ดฝดนะ เม็ดผดนี่นะครับตามตัวหนังสือนะ นี่เนี่ย พื้นพื้นเหรียญเขาจะเป็นเป็นฝดนะครับ ตัวหนังสือเป็นฝดนะ นะครับนี่นี่จุดสังเกตให้สังเกตดีๆนะครับ นะของเก๊ก็ทำได้แต่ยังไม่ยังไม่ชัดเท่าไหร่ งานเก๊มีหลายฝีมือนะครับ นะ เดี๋ยวซูมให้ดู อ่าเดี๋ยวซูมให้ชัดๆ นี่นะครับ ให้ดู
ไม่ใช่คิดจะทงไปไหน
เนี่ยเขาจะเป็นฝดนะ อึ๊บ
หน่องมา
นี่นะครับ จดจำให้ดีนะพี่นะ จดจำให้ดีนะครับ เนี่ยเขาจะเป็นฝด
ทุกวัน ขาย
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเขาจะมีเส้น แสงมันสะท้อนนะครับเดี๋ยวให้ดู นี่นี่เห็นไหมครับพี่ ตรงเนี้ยเขาจะมีเส้นบางๆนะ แต่ว่าของเก๊มันก็มีนะ ของเก๊มันก็ทำได้นะ แต่ผมพยายามให้ดูว่าให้ดูพื้นเหรียญนะครับ เนี่ย มันจะเป็นเม็ดฝด มันจะพื้นเหรียญมันจะไม่เรียบนะ มันจะเป็นเม็ด เม็ดผด เนี่ยครับ นี่นะครับ จดจำให้ดีนะ แล้วดูด้านหน้า
อย่าเพิ่งโทรหามันนะเดี๋ยวเรากูได้มึงค่อยโทร
นี่นะครับ ตามร่องกระหนกเขาจะมีความคมชัด มีเส้นเสี้ยนรัศมีนะครับ
บอกไอ้นุ๊กไม่ต้องโทรหามันนะ เฮียนี่โคตรเฮียนี่
นะ
ยี่หกไม่ได้ตามด่ายีเล็กคาบ้านเลยเด้
อ่า ดูตรงนี้นะพี่นะ
เอานี่มันบอกว่าแม่มันได้เอา
นี่เขาจะมีเห็นไหมครับ เหมือนเป็นวงเดือนนะพี่ตรงนี้นะ
ตัวมันมาเอามันบอกว่าแม่มันจะจ่ายให้ ยี่หก
เนี่ยมันจะมีเป็นวงเดือนนะ
พันนู่นพันนี่ก็รู้ว่ายี่หกก็ไม่ให้หรอกก็รู้ก็บอกกูมีเงินพันห้ากูเป็นหายนวดไก่กูบอกแล้วไง
นะครับ
เอาเราพูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้ตอนเช้าพูดอีกอย่างได้แล้วพูดอีกแบบ
กล้องอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ นี่นะครับ
ด่าแม่ข้าบ้านเสียงดังอยู่แม่ โกรธนะ ย่าไปช่วยดิไปดิ กูจะเปลี่ยนเสื้อผ้า บอกไป
ผมพยายามจะให้ดูเนี่ยครับ เป็นวงเดือนเห็นไหมครับพี่ จะมีเส้นขนแมวนะครับ นี่เนี่ย เป็นวงเดือนนะฮะ วิ่งวิ่งอยู่ด้านด้านขอบ ด้านล่างนี้เนาะ เนี่ยเนี่ยครับ เห็นไหมครับ อ่าเนี่ย จะมีเส้นขนแมวบางๆนะครับ วิ่ง เนี่ย จะโค้ดตอกตรงนี้นะเนี่ยเนี่ย จะมีตอกเต็มกับไม่เต็มนะ บางทีก็เต็มบางทีก็ไม่เต็มนะครับ
แม่มึงบอกเขาไม่ให้เขาไม่
ตรงร่องกระหนกจะมีความคมชัดนี่เห็นไหมครับ
ก็แม่บอกวันที่ยี่หก จะรู้ยี่หกทำไมไม่บอก
จดจำใบหน้าหลวงปู่ให้ดีนะครับ อ่า
กูมีเงินห้าร้อยทำไงไปส่งให้ลูกกูทำไงลูกกูจะกินอะไรสองคนห้าร้อยพอ
ใครมีใครมีวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมนะครับ ถ้าอยาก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 ออกนะ ส่งรูปมาได้เลย อ่า ส่งแอดไลน์ส่งรูปมาได้เลยครับ ผมรับเช่านะ ราคามาคุยกันนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับ ก็เปิดแบ่งปันนะครับ เปิดแบ่งปันให้ พี่ๆ อ่าทุกท่านที่ที่อยากได้ไว้บูชานะ เปิดแบ่งปันให้นะครับ เหรียญนี้ถือว่าสวยนะ ผิวไฟแดงๆเต็มเลยนะครับ อ่า ผิวเดิม ผิวไฟแดงๆอย่างครับ อ่า เปิดแบ่งปันให้ที่
ยาย้อมผมของอะไรวะ
อ่าแสนสี่นะครับพี่นะ อ่า มีรวมทองนะครับ แสนสี่รวมทอง รับประกันพระแท้ตลอดชีพครับ ผิวเดิม
ข้างโรงเรียนเหรอ
อ่า สนใจแอดไลน์ได้เลยนะครับ รับประกันดูแลตลอดชีพ อ่า พร้อมทองนะครับ ทองหนาๆปึ๊กทองเปอร์เซ็นต์สูง แสนสี่นะ เหรียญนี้นะครับ อ่า มาดู อ่า เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญ หลวงพ่อรวยไตรมาสนะครับ เนื้อเงินนะฮะ เนี่ยเขามี มีกล่องเดิมด้วยนะครับ กล่องเดิมเลยจากวัดเลยนะครับ อ่า ลูกศิษย์ลูกหาสายหลวง หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะ เนี่ย นี่เป็นเนื้อเงินนะครับ สวยกิ๊บ ผิวใสเหมือนกระจกเลยนะครับ หลวงพ่อเงิน อ่า หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะ เหรียญไตรมาสนะครับ โอ้ สวยมากนะครับ ดูให้ดู จมูกไม่มีโดนเลยนะครับ งานเก๊ก็มีมากมายหลายฝีมือนะ ของหลวงพ่อรวยนะครับ งานเก๊ก็มีมากมายหลายฝีมือ อ่า อันนี้หมายเลข สองสาม หนึ่งสี่ นะครับ สองสามหนึ่งสี่ ต่อโค้ดคำว่ารวยด้วยนะครับ นี่ฮะ ต่อโค้ดคำว่ารวยนะ อ่า ราคา อ่า ราคานะครับ ผม ราคาเปิดไว้หมื่นสามนะครับ หมื่นสามนะครับ รับประกันพระแท้ตลอดชีพเหมือนเดิม นะครับ สวยใสกิฟหมื่นสามนะครับ อ่า พี่ท่านใดสนใจแอดไลน์มานะครับ อ่า หลวงพ่อรวยนะครับ ไตรมาสเป็นเหรียญ ยอดนิยมนิยมของท่านอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เนี่ยไตรมาสเนี่ยสวยใสนะครับ มาพร้อมกล่องเดิมๆนะ อ่า เนี่ยกล่องเดิมจากวัดเลยนะครับ นะ ใครชอบพัดสวย ไม่ผิดหวังนะครับ อ่า หลวงพ่อรวยนะครับ อ่า เนี่ย หมื่นสามนะครับ หลวงพ่อรวยหมื่นสาม อ่า หลวงปู่ทิมนะครับ แสนสี่นะครับ แสน หนึ่งแสนสี่หมื่นนะครับ พร้อมทองหนาๆทองเปอร์เซ็นต์สูงให้ครับ ผมจะมีพระหลากหลายนะ ทั้งย่อยนะครับ ย่อยก็มีหลักก็มีนะครับ มีหลากหลายสายนะครับ กดติดตามไว้นะครับพี่ๆ จะได้ไม่พลาดนะครับ ผมจะลงเรื่อยๆนะ มีทั้งย่อยทั้งหลักนะครับ มีเกือบทุกสายนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมนะครับ ที่ติดตามนะครับ แล้วก็ที่กำลังกำลังจะกดติดตามนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะลงต่อๆไปนะครับนะทิ้งท้ายก็อย่าลืมนะพี่นะ ถ้าเกิดว่ามีอ่าวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ไม่ว่าจะนอกวัดหรือในวัด ถ้าอยากออกนะครับ แอดไลน์ทักมาได้ครับอ่าราคาคุยกัน ผมซื้อแบบไม่ต้องรับประกันผมนะ ซื้อแล้วจบ พี่ใช้เงินผมได้สบายเลยนะครับ ไม่ต้องรับประกันนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ